สวัสดีครับ Fortuner คันนี้ติดตั้งระบบ Push Start นะครับ จากเดิมเป็นกุญแจไขสตาร์ทนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับรีโมท2ตัวนะครับ มาดูการใช้งานปุ่มกันก่อนนะครับ ปุ่ม ตัวนี้จะเป็นรุ่น standard นะครับ กด1ครั้งก็จะเป็นไฟ ACC นะครับ เหมือนเราบิดกุญแจ1ครั้ง กดครั้งที่2ก็จะเป็น ระบบไฟ on ในรถนะครับ ก็จะมีพวกพัดลมหน้าปัด ต่างๆทำงานนะครับ ส่วนครั้งที่3ก็จะเป็น ดับนะครับ เหมือนเราบิดกุญแจปิดเลย ถ้าจะสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มสตาร์ท1ครั้ง ดับก็เหมือนกันนะครับ เหยียบเบรกแล้วกดดับ กดปุ่ม1ครั้งก็ดับ นี้มาดูระบบนอกรถกันนะครับ นอกรถก็จะมี ระบบล็อกปลดล็อกออโต้นะครับ เมื่อเดินห่างออกจากรถ รถก็จะล็อกให้เราออโต้นะครับ นี่ล็อกแล้วนะครับ เดินกลับเข้ามาปลดล็อกนะครับ ทีนี้มาดูระบบ การใช้งานรีโมทสั่งสตาร์ทนะครับ วิธีการคือ รถจะต้องล็อก ก่อนนะครับ ตอนนี้รถล็อกแล้วนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กด ปุ่มเปิดท้ายค้างไว้ประมาณ5วินะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับ ตอนนี้สตาร์ทแล้วนะครับ หลังจากสตาร์ทเสร็จระบบแอร์ก็จะทำงานนะครับ กรณีที่เราจะให้แอร์ทำงานเราก็เปิดแอร์ทิ้งไว้นะครับ ดับก็เหมือนกันนะครับ ดับก็กดปุ่มเปิดท้ายค้างไว้ ตอนนี้รถก็ยังล็อกอยู่นะครับ รุ่นนี้ถ้าใครสนใจติดตั้งนะติดต่อมาได้ที่ NF ประดับยนต์นะครับ 0926242592 สนใจติดตั้งยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับ ขอบคุณครับ